รีวิวถนนต่อเนื่องครับ ตอนนี้ขับรถเข้าตัวเมืองครับ ตัวเมือง ชุมพรครับ ชุมพรนะฮะชุมพร รีวิวถนนอยู่ครับ จากสี่แยกปฐมพรมาครับ ดูว่าอันนี้เจริญมากนะครับ8 โลครับ7 โลครับ จากแยกปฐมพรเข้าตัวเมืองชุมพร8 กิโลครับ แต่ตอนนี้เราเลยมา8 โลกว่าแล้ว รถคันนั้นมองหน่อยนะครับ อย่าขี่รีบนะครับ
เนี่ยเมื่อกี้จะเข้าห้าง
เอา ห้างตอนไหนก็ได้จะซื้ออะไรแล้ว
เห็นว่าจะไปดูอุปกรณ์
ฮะ
เห็นว่าจะไปดูอุปกรณ์กีฬาไม่ใช่เหรอ ขากลับก็ได้
ปิดกี่ทุ่มอ่ะ
3 ทุ่ม
อ้างโลตัสเลยเนาะ
2 ทุ่มครึ่งเขาก็เริ่มปิดแล้ว บิ๊กซีค่ะ
หาดทรายรี
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย หาดทรายรีเป็นหาดทรายแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร บริเวณแนวชายหาดเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานของพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรม
โอ้ยอยู่ดีๆหยุด
กรมหลวง ยังพูดไม่จบเลย
เปิดแอร์
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนหมายเลข 327 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 327 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 327 อีก 2 กิโลเมตร
รีวิวถนนครับ ตอนนี้ก็ตัวเมืองชุมพรนะครับ ถนน327จากสี่แยก ปฐมพรเข้าตัวเมืองชุมพร อันนี้ชุมพรนี่เจริญนะ เจริญรุ่งเรือง ดูเต็นท์รถมือสองแล้วก่อนนะ เราไม่ซื้อรถมือสอง รถมือสองนี่ถ้า ตาดีก็โอเคตาไม่ดีซ่อมกันตาเหลือก มีอยู่คนเมื่อก่อนซื้ออยู่ที่ ตอนอยู่ใต้อะ ก็มีเงินหลายแสนนะ3-4 แสน รถใหม่ก็ไม่เอารถใหม่นี่ก็600,000 700,000จริงๆอ่ะ แค่ดาวรัก300,000ที่เหลือผ่อน ไปซื้อรถมือสอง ขับได้2 ปีเหมือนรถเก่าแบบกล้ำเกลือ ขนาดเขาเป็นช่างเลยนะ ดูรถเก่ง
แต่ก็ไม่ดูแลไม่ล้างไม่อะไร
ไม่นี่ เหมือนรถเก่านะ พอดูในนั่นแหละดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะดูในเน็ต อุตส่าห์ขึ้นไปเอาไปขับลงมา ซื้อมาจากภาคกลาง ตอนมาก็ดูดีอ่ะ
อีก 400 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 3 แล้ววิ่งต่อไปบนถนนหมายเลข 327
แต่พอมาถึงโอ้โหดูไม่ได้ดูไม่ได้ ตอนนี้ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนครับท่านผู้ชม327นะเส้นนี้นะเข้าตัวเมืองชุมพร เมื่อกี้ถ้าเรามาก็เนี่ยมาออกตรงเนี้ย มาออกวงเวียนเนี่ยถ้ามาจากโน้นนะ ตามเนี้ยที่หลวงตาเดินไปวันนั้น วงเวียน เวียนวง
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข 327 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 327 อีก 2 กิโลเมตร
327 ข้ามแม่น้ำ นี่นะอะไรก็ไม่ติดป้ายนะ ข้ามทางรถไฟ ไม่ได้แม่น้ำนะครับทางรถไฟ
สะพานข้ามรถไฟ ทางรถไฟ
<laughs> ข้ามแม่น้ำพูดผิดสเล็กแตกตับ เต้นในรถเลย เยอะจัง รถติดยาวเลย ยูเทิร์นกลับนะ รถจะยูเทิร์นกลับตรงนี้ รถจะยูเทิร์นไป กลับเพื่อ โอ้โหยูเทิร์นสองชั้นเลยเว้ย ดูเขาขี่รถ โอเค ด้านข้างหน้าครับไฟแดงตัดไปจากไฟแดงนี้ก็จะเป็นตรง เลี้ยวซ้ายไป ตัวเมืองชุมพรนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ไปหาดทรายรีครับ เดี๋ยวพาคนไปเที่ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว